รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมห้องสมุดกับการสร้างการเปลี่ยนแปลงในชุมชน โครงการห้องสมุดกับการสร้างการเปลี่ยนแปลงในชุมชน ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้องสมุดประชาชนอำเภอกุดรัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุดรัง
ห้องสมุดก้าวแรก ห้องสมุดมิได้เป็นเพียงที่วางหนังสือ แต่เป็นเสมือนประตูสู่โลกกว้าง ที่เปิดให้เด็กๆ ได้เรียนรู้และค้นพบตัวเอง ทุกกิจกรรมที่จัดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการอ่านนิทาน การประดิษฐ์ การเล่านิทานโดยเพื่อน หรือการเรียนรู้ทักษะชีวิต ล้วนซ่อนคุณค่าที่จะค่อยๆ หล่อหลอมให้เด็กๆ เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรู้ มีความคิดสร้างสรรค์ และมีหัวใจที่งดงาม เด็กที่ได้สัมผัสกับการเรียนรู้ที่หลากหลายตั้งแต่วัยเยาว์จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีรากฐานมั่นคง สามารถใช้ความรู้คู่คุณธรรม เดินไปบนเส้นทางชีวิตอย่างมั่นใจ ห้องสมุดจึงไม่ได้เป็นแค่สถานที่อ่านหนังสือ แต่เป็นแหล่งพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง ที่จะช่วยให้เด็กๆ ก้าวสู่อนาคตที่ดีงาม และเติบโตเป็นพลเมืองที่พร้อมสร้างสรรค์สังคมของเราให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น